แม่งเป็นอะไรที่
ไอ้ตัวอีกแล้วข้างล่าง
เหี้ยชิบหาย
เออ
โอ้
กูยังไม่อยากไอ้โค้อะ
มีเอ็กโคด้วยเหรอ
ไม่แบ็คโฮพูดผิดไอ้เหี้ย เฮ้ยอยู่ไหนครับ
ยังไง
นี่เรามาดิ
เออเหมือนกูไม่ได้เล่น
อ้าว
เอาตัวโน้นตัวตัวโน้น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 
That's that that that's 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 that's
โน้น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  มึงมึงเปิดมึงเคลียร์ป่าดิไอ้เหี้ย
เอาเป็นคูดาว ไอ้ไอ้เหี้ย กูต้อง